ตึงตึงตึง ด่าง เฮ็ดอีหยังอยู่ ทำอะไรอยู่ เอ๊ะ ไม่หยังอยู่ลูก ทำอะไรอยู่ครับ หืม พูดนะ เออ เอา แทะเล่น มาเอา ลีลาแต่เจ้า เอา แทะ อ้าย อึ ฮะโอฮะโอฮะโอ อืม เอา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  อาบน้ำละเอาแล้วเนาะ เอาเนาะวันหยุดเนาะวันหยุดบ้าง เอาให้พึ่งนากันพึ่งนากันดึงดึง เออเอา ไปที่นี่ ดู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  เออ อืม ทัพบกทัพเรือตำรวจ เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมโนลูกทัพลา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  ไอ จึงหาแฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว เนี่ย สวัสดีก่อนครับ สวัสดีก่อนเร็ว ทำเป็นไหมลืมหรือยัง สวัสดีก่อน เร็วสวัสดีครับ โอ้ยากเลยผมสวัสดีก่อน เร็ว สวัสดีก่อนนะครับ เอาขอมือสั่น ขอมือ ขอมือ เอาคือเหงาเถอะลูกไปจังใด คือเหงาเถอะครับ เหงาเหงาเหงาแท้ ขอมือกับบ่ให้ บ่ เป็นแนวใด เอาขอมือก่อน ขอมือก่อน อ่ะหมอบหมอบหมอบ หมอบกันนะ หมอบ โอ้ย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  จะสร้างเลยครับ ก็เป็นเงาเงา มันอยากได้เมียเหรอบ่เนี่ยเหรอ ไอ้นี่อยากได้เมียแล้วเหรอ เดี๋ยว โอ้ยขนเจ้าคือล่วงหลายแท้ นี่แหละ นี่คำสามิดา ช่วยชินหันสมิธ คำสามิดา เอาไหม ให้เอาไหม ให้เอาไหมเอาไหม อันน่ะเอา สวัสดีก่อนดิ น่าถ้ามีของเลยเฮ็ดให้นะเอ้ยโอ้ยโอ้ยบักฮา ซาอุนอานิโย นั่นน่ะ สวัสดีครับตัวสวัสดีครับตัวนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> ถ้าเห็นขนมแล้วเพชรได้เบิดเนาะมึงนี่เนาะ อ่ะขอมือ นะ เอาอะไรดีทำอะไรดี แล้ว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  พุทธานานิโย ตึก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  <laughs> เทกูอานิมเดียว เยอะเยอะเยอะ เร็วเร็ว เอา เอาสวัสดีครับก่อน อันน่าอันน่า อันน่าขอแล้วขอแล้วเฮ้ย เอาอุ้ย ชึ่งอ่ะ เคโลนซัตโนซาโย เมื่อไหร่ทำให้ดีทำให้ไว หมอบครับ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  คอยนะคอยนะ อ๋อ อานิโย นี่ <laughs> ฮ่า ตึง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  มามามา นั่งลง นั่งลงครับ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงเร็ว มานี่ อ่ะเจ็บบ่เจ็บบ่ ไปเที่ยวน้ำบ่ ไปเที่ยวน้ำบ่ไปน้ำบ่ เที่ยวน้ำไหมไปน้ำบ่บ่น้ำบ่น้ำบ่ไปน้ำบ่น้ำบ่น้ำบ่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  เอาเอาเอา ชาตินี้เกิดมา เหมือนเทวดาไม่หา จึงมอบแต่ความลำบาก มาเป็นของฝากหัวใจ ให้รักสับสน ให้ความจน วิ่งชนเรื่อยไป สุขเถิดชีวิต ไม่คิดเรียกร้องจากใคร เอามานี่มาเอามาถือมา ขาบมาเร็ว ขาบมาขาบลูกบอลจะมาเร็ว ขอสิทธิ์แค่เพียงห้องไห้ ระบายความช้ำ บางคราว มาเร็วครับมาให้หน่อย เอาเอามา <laughs> เอามาเร็วเดี๋ยว เอามาเร็ว เอามาเร็ว ไปไป เอามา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 สิโยนให้เร็ว มานี่เร็ว มาเร็ว ขามาพี่ ขามาพี่เร็ว สิโยนให้นี่มา อันนี้มานี่มานี่ เอามา เอาไหมเอาไหม เอ้ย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  เอามาเห็นมือบ่เห็นมือบ่ เอามาเอามา จะไปไหนครับจะไปไหนครับ เอา ขอครับขอครับขอก่อนขอก่อนขอก่อน นั่งลงขอดีๆนั่งลงครับ โอเค อ่ะหมอบก่อน นะใช้ได้กัน ขอมือ ขอมือ ขอมือเอามือมาก่อน มือมา อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่ะเอามา ขอครับขออย่าลีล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 ามานี่เอามานี่เอานี่เอานี่เอานี่ เอามา มาด่วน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  เอามา คุณครับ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  มาพี่ ครับ นั่งลง นั่ง นั่งไม่ได้บอกให้ขอ มาขอจังได๋ นั่งก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่นนั่นนั่น ไปไปไหมวิ่งวิ่งเลย เอ็นน่ะเอ็นน่ะมา มาขอมา ขอขอ เอามา ลีลา นั่งลง นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง นั่ง ใครขอใครให้ขอนี่ ใครให้นั่งไม่ใช่เหรอ เก่งแต่ว่าเออมืออีพอ ค่อนเขียวเขียว เอาอามา ไม่เด้อ หายไปไหน ตุงลุงตุงลุงตุงลุงติงลิงนะมา พี่มาพี่ปะ เอามาหอดมือเนี่ยไป โอ้ นั่งลง ขอดีๆนั่งนั่งสวัสดีสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆ โอเคโอเค เอาอีกบาทหนึ่งพอ เมื่อยแล้ว